อ่ะโอเคนะครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่ผม TeeKud นะครับ นี้เราก็จะมาเล่น อาร์ วี กันแล้วนะครับคลิปที่สองของวันนี้นะครับ ก็ไม่เล่นตัวอะไรก็มาดูกันครับ ดูก่อนนะว่าเล่นตัวอะไรดี มันต้องดูก่อน เล่น อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ที่ผมมีนะครับเฉพาะตัวที่ผมมี อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ผมผมมีก็ ตัวผมมีก็ประมาณนี้ครับ ให้ดู ฮีโร่ ก็มีบัตเตอร์ไฟกูเดอร์แวนนะ แล้วก็วีโร่วีโร่เล่นไปแล้วนะ คิกซี่ก็เคน ก็เซริมเซริมก็เล่นไปแล้ว แก๊กแล้วก็มาลอดอาริน ฟินิก แล้วก็ มาเกงก้าแล้วก็มีน่าแรด แล้วก็วิลล่าซานิสมอทอสอลิส นัตยาเทล เอมิลี่ไวโอเลต ลิงกาลี ช้างนา ทอน ก็มีแค่นี้แหละ มียี่สิบหกตัวนะฮะ ในทีนี้ แต่ไอดีหลักผมมีแปดสิบกว่าตัว นี่อันนี้ไอดีรองครับผม ดูก่อนว่าเล่นตัวอะไร ฮีโร่เล่นไปแล้ว เล่น อะไรดีวะ เล่นทอนแล้วกัน ตามจริงผมจะผมจะเล่นทอนนะ มาเล่นทอนกัน ไปกันเลย เล่นทอนในแรงแพท ในแรงแพทท้ายซีซั่น นะ ไป ทอน ทอนว่าผมจะใช้เนี่ยกระสุนไอเนี่ย ม่วงม่วงฟ้าดีกว่านะ ม่วงม่วงฟ้าดีกว่า กระสุนมันอะใช้ม่วงม่วงฟ้าดีกว่า มีคนเปิดไมค์ด้วยว่ะ แต่ไม่ได้ยินเสียงไง ขอปิดไมค์ก่อนนั่น เดี๋ยวเสียงมันแทรก ไม่ใช่ปิดไมค์ที่ปิดลำโพง เออปิดลำโพง ไม่ลืมจัดเซตเลยนี่ว่า ลืมจัดเซตไม่เป็นไร ตอนนี้ มาลองเล่นเฉยๆ ลืมจัดเซตก็ไม่เป็นไร แม่งเอ้ย ลืมจัดเซต <laughs> จัดเซตรูนพลังแสงอะไรเงี้ย รูนพลังแฝง โอเคครับ ฝั่งเราก็มีกิลเดอร์ ทอน มาเกงก้า เอมิลี่ วิล่า ฝั่งตรงข้ามก็มี นาตาย่า แล้วก็อะไรนะ อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ เซริก้า เออ มีน่า แล้วก็บัตเตอร์ไฟ มาลอดนะฮะ
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ อาร์ โอ วี
ไปเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปเลนล่างไปกับกิลเดอร์ ตอนนี้เรามีแทงด้วย
Sometimes silence is golden. So why do you never shut up?
ใช้เป็น ม่วง ม่วง แล้วก็ฟ้า
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตีนก ตีนก นก มันเรียกว่าอะไรวะ นกเอี้ยงบอกวะ ไม่ใช่นกเอี้ยงดิ คืออะไร ตัวอะไรไม่รู้
So far, exactly as I predicted.
สวยเพื่อนตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฟิร์สบัตไปซะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะมาลอง stream ดูนะว่าจะ stream จะ stream ได้หรือเปล่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะ จบคลิปนี้ก่อน ถ้ามันหลุด ผมว่าก็อัดคลิปเหมือนเดิมนะครับ
So far, exactly as I predicted.
โอ้ยตกกระตุก
Made to survive.
ม่วง ม่วง ฟ้า ประมาณนี้ ใช้กระสุนประมาณนี้นะ
Where you going? ได้เวลาเก็บข้อมูล
โอ้โห มีหน้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้เล่นไม่ออกเลยวะคลิปนี้เล่นไม่ออก
We're stronger together.
มันกระตุกกระตุกไงไม่รู้นวงนวงอ่านคลิปไปด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Behind every big change,
ยอมเถอะ ยอมทำไมวะ
Shadow Hand is usually there.
อย่าเพิ่งยอม แค่นี้มันก็ยอมแล้วเหรอสามนาทีเองเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรวะสามนาทียอมแล้ว ไม่สู้เลย ว่าเป็นเด็กแน่เลยวะปิดเทอมแล้วด้วยเลย เจอเด็กอีกแล้วตอนนี้เจอเด็ก
Is gone.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ ตาย
มาสู้รอในพุ่มไม้ก่อน
เข้ามาในป้อมมันก็ตายเลยเซริก้า
We were made to survive.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง ถูกส่งออกไป
So far, exactly as I predicted. You listen to me!
นิดเดียว นิดเดียว ไม่ทัน นิดเดียวจะตายแล้ว โอ้ ม่วงม่วงฟ้าก็แรงอยู่นะ ทุกคนลองเอาไปเล่นดู
เราถูกโจมตี
ทอนม่วงม่วงม่วงฟ้าก็แรงอยู่
An ally has been defeated.
แตก
An enemy has been defeated. One bullet, two blasts.
ต้องกลับ แล้ว เติมเลือดกัน
Keep it clean or it's time to take out the trash. Your team has destroyed a tower.
ก็ตอนนี้อยู่ที่สามสาม สาม ฆ่าสาม ตายสามนะ สกอร์ผม
Behind every big change, the Shadowhead is usually
ถอย
อู้ หนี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  มันล็อกอยู่นี่ว่ะ ยิงยิงยิง
Been defeated.
อ้าว ไม่ได้ดูเลือด ลืมดูเลือดตัวเอง
รวมตัว
หกต่อเก้าอ่ะ สกอร์รวมอ่ะ
รีบไปกันป้อมก่อน รวมตัว รีบไปกันป้อมก่อน
We were made to survive.
ไม่ดันป้อมเลยเหรอเพื่อน ตอนดันป้อมกันแล้วแหละ ป้อมกลางจะแตกแล้ว แตกแล้วป้อมกลาง
Your tower has been destroyed.
สะดุ้งไปดี สติก้า ยิงทีหนึ่งสะดุ้งเลย ตาย
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
ตายอีก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ฝากดูแลป้อมด้วย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนดาร์คของเราถูกโจมตี
สวยกิลเดอร์ ตอนนี้ทอนเกิดแล้ว ผมเกิดแล้วตอนนี้
โจมตี มาหลอกเพลงพริบได้เลย ถอย
ตาย
One bullet, two blasts.
โอ้ผมก็ตาย แต่ฆ่าไปแปดตัวแล้ว แปดตายห้า
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
โอเคฆ่าเป็ดตัวแล้ว แรงอยู่นะ ม่วงม่วงฟ้าเนี่ย
ต้องการกำลังเสริม
We're stronger together.
ขอบัฟแดงแล้วกันนะเพื่อน
ถอย
All right.
An ally has been defeated.
You listen to me.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เออ ตายสิ จะไม่ตายได้ไงมาหลด
You have defeated an enemy.
โอ้โห ตายเลยกู
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรของเราเกิดแล้ว
Ally has been defeated.
ดูกล่องดิ ได้มาสองชิ้น เหลืออีกสามชิ้น ไม่ตรงกลางมันเยอะจังวะน่ะ
เอมิลี่
Adapt
ต้องไปกลาง
and overcome. One bullet, two
ถอย An enemy
สวยวิล่า
Keep it clean or it's time to take out the trash.
มาหลอดมาหลอดจัดมาหลอดตายแล้ว
รวมตัว
เก็บบ้านใครมีเด็กเว้นมั่งน่ารำคาญฝ่ายไม่เสียงรถ
Aim high and plan for the worst.
ระวัง Dark Slayer ให้รวมตัวเตรียมบวก
เด็กแว้น
All right.
ขุดออกคลิปไปเลย
Your team has destroyed a tower.
น่ารำคาญจริงเสียงรถ เด็กแว้นอะไรวะ
An enemy has been defeated. Bloodbath.
So far, exactly as I predicted.
Dominating. Your team has destroyed a tower. Double kill. Your team has destroyed a tower.
So far, exactly as I predicted.
จะจบแล้วจะจบแล้ว
Legendary.
กันป้อมต่อ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
So far, exactly as I predicted.
You have defeated an enemy.
สองคิว
Double kill.
Bullet to black.
Triple kill.
โอ้หนีไม่ทันอ่ะ
Shut down.
ยิงรัวๆเลยอ่ะ ยิงโคตรมันเลยทอน ทอนยิงมันจริง ทอนยิงโคตรมัน ยิงรัวยิงรัวๆ ปุ้งปุ้งปุ้งทีเดียวแรง
This power,
ครึ่งหลอด
so familiar.
รวมตัวเตรียมบวก เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
We're stronger together.
Nice assist. Ultimate. Legendary. An enemy has been defeated.
โจมตี
So far, exactly as I
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
จบได้จบเลย
โจมตี super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สิบสองนาทีจบบ้าน อย่างสวยงาม ใครจะเอ็มวะ มาดูกันว่าใครเอ็ม เออจริงนะครับทุกคนเด็กแว้นน่ารำคาญจริงผมกำลังนอนอยู่เนี้ย เสียงก็เออตื่นเลยอะ เด็กแว้นอะไรวะ สร้างความน่ารำคาญ กำลังนอนอยู่เลยตื่นเลย ตื่นเช้าเลยวันนี้ผมอะ เสียงว่าเด็กแว้น โอเคนะก็เป็นไงบ้างครับผมก็ จบไปแล้วนะครับ ทอนมันก็เล่นดีอยู่นะแรงอยู่นะ ยังเล่นแรงอยู่นะใช้กระสุน ม่วงม่วงฟ้านะครับผม กระสุนม่วงม่วงฟ้านะ นี่ผมได้เอ็มด้วยตานี้สวย ได้เอ็มด้วยเป็นไง เอ็ม วี พี ใช้ม่วงม่วงฟ้าแรงนะ โอเคครับจบไปแล้วครับขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ ใครเชิญมากิวเดอร์เชิญมาติดใจเลยกิวเดอร์ ขอบคุณครับที่รับชมครับ